ในชั้นเรียนของครูแมวเงินหนา นักเรียนห้ามใช้หนังสือเก่าๆ ทุกคนเลยได้ iPhone ใหม่
Wow.
แต่ชั้นเรียนของครูลีอาแสนจนไม่เป็นแบบนั้น หนังสือเก่าจนฝุ่นเกาะ ส่วนฮาร์รี่โชคดีเจอเงินซ่อนอยู่ วันนี้ครูรวยปังจะสอนวิชาเคมี เกี่ยวกับทองคำในตารางธาตุ ขอเรียกความสนใจจากนักเรียนด้วยชุดเดรสทองคำหรูๆ ลีอาเปิดแลบทดลอง เกิดการผิดพลาดขึ้น แล้วครูไปไหนล่ะ เป็นชุดที่ประหลาดจังเลย แต่ก็ใส่แก้ขัดไปก่อนเนาะ อะไรน่ะทำไมเมลถึงหัวเราะชอบใจคำตอบในข้อสอบตลกเหรอ อ๋อ นางดูซีรีส์ตลกนะพร้อมให้เกรดเอแก่นักเรียน ส่วนซีนเศร้าเสียใจ นักเรียนก็ได้ F ไป คนที่สอบตกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคะแนนไม่ดี ครูมีสิทธิ์ทุกอย่าง และเมลก็ไม่ชอบคนเถียงซะด้วย ส่วนจอนนี่ก็ได้คะแนนเพิ่มแม้จะส่งแค่กระดาษเปล่า ลีอาตรวจข้อสอบเกือบทั้งวัน จนนางเหนื่อยและหิวมาก เบอร์เกอร์ชิ้นโตโผล่มาจากไหนเนี่ย ช่างเหอะ ใครสน อยากจะโซยให้หายหิว ไม่นะ มันคือกระดาษข้อสอบของนักเรียน พักผ่อนบ้างนะครูนะ ครูแมวคนรวยสอนเด็กๆด้วยแว่น3มิติ ว้าว ภาพโฮโลแกรมทำให้การเรียนน่าสนใจยิ่งขึ้น ขณะที่เด็กๆกำลังตื่นเต้นกับอุปกรณ์ ครูก็ดูวิดีโอตอนล่าสุดจากช่อง Troom Troom ได้ด้วย แจ๋วไปเลย โดดเรียนกันเถอะ ดูเหมือนเฮลี่อยากจะตอบคำถามมากๆ นางรู้เคล็ดลับที่จะตอบคำถามหลายข้อให้เสร็จในคราวเดียว ว้าว ฉลาดสุดๆ เอาล่ะ ใครบ้างที่ยังไม่ได้ตอบคำถาม บางครั้งครูก็ต้องช่วยกันทำงาน โดยเฉพาะตอนที่ได้ค่าตอบแทนงามๆ ลีอาก็ต้องตรวจกองโตให้หมด แย่จัง ตอนที่เมลพัก ลีอากลับต้องทำงานหนัก นางตรวจเสร็จไม่ทันเวลาแน่เลย แต่รับเงินมาแล้วนี่ ต้องจัดการให้เสร็จล่ะ ลีอาและเมลมีมุมมองต่อนักเรียนต่างกัน ถ้ามีใครมาเรียนคาบของนางสาย ก็จะต้องถูกด่าด้วยเหตุผล108,009ที่ต้องระวังคืออย่าปลิวไปเพราะเสียงคลื่นคำบน อย่าเข้าชั้นเรียนครูเมลสายล่ะ ไม่งั้นพลาดเงินกองโตแน่ๆ เวลาให้ของขวัญของครูเมลบ้าง เด็กๆจะเตรียมอะไรให้นางกันนะ อี iPhone 11 ตกรุ่นไปนานแล้วย่า นักเรียนก็มีของขวัญให้ลีอาเหมือนกัน เอ๊ะจะเป็นอะไรกันนะ มุกแปลงระเบิดเดิมๆ แต่ดูเหมือนครูจะไม่ขำตามด้วยนะ ตุ้ม นักเรียนก็พลาดเหมือนกัน อย่างน้อยทุกคนก็ฮากันทั้งห้อง อเล็กซ์ไม่รู้คำตอบสำหรับคำถามยากๆ แต่นางสามารถซื้อคำตอบจากเพื่อนๆได้ ถ้าจะโกงก็อย่าให้ครูสงสัยละกัน ดูเหมือนจะมีคนถูกจับได้คาหนังคาเขา ถูกยึดข้อสอบไปเลย วันนี้เมลเหนื่อยมาก นางเลยให้บอดี้การ์ดมาคุมสอบแทน เขาคือมืออาชีพ ด้วยพลังการมองเห็นขั้นสุดยอด สามารถสแกนวัตถุต้องห้ามได้อย่างแป๊บเดียว นั่นไง จับได้แล้ว จอมโกง ไหนมีอะไรบ้างโพยคำตอบและขนม ต้องมีคนกลับมาสอบใหม่แล้วล่ะ เวลาเรียนก็ต้องตั้งใจ ข้าวกลางวันก็ต้องกินตรงเวลา ระหว่างที่นักเรียนพัก ครูหาอะไรมารองท้องสักหน่อยละ แต่แซนด์วิชอร่อยก็ส่งกลิ่นยั่วยวนจอนนี่จอมหิว ที่ดันลืมเงินไว้ที่บ้าน จะปล่อยให้เด็กต้องหิวโหยได้ยังไง นางคงต้องดื่มแค่ชา อุ้ย มีคนลืมโทรกลับหาแม่นะทำไมถึงกินอาหารแบบนี้เนี่ย จะต้องมีคนถูกลงโทษแน่นอน ส่วนลีอาก็เสียอาหารไปเปล่าๆ เอาล่ะ ไหนดูสิ สวยจังเลย เอาเอไป นี่ก็เจ๋ง เอา A บวกไปเลยละกัน แล้วรอสทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ยอมทำงานล่ะ ถ้าเกิดไม่มีสีล่ะ ก็ใช้ลูกอมละลายน้ำแทน มีเพียงแค่รอสที่มีความสุขกับเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิต ส่วนห้องเรียนของเมล นักเรียนได้รับเงินจากภาพวาด เงินจริงๆด้วย แรงบันดาลใจแบบนี้มันดีกับศิลปินหนุ่มสาวมาก ว้าว งานชิ้นเอก นางต้องจ่ายหนักหรือเทหมดหน้าตักแน่ๆเลย ทีนี้ก็ได้ฉลองด้วยขนมหวาน หรือต้องประมูลผลงานกัน สิ่งสำคัญในห้องคือต้องตั้งใจฟังครูอธิบาย และอย่ากระพริบตาผิดจังหวะ เห็นเลยว่านักเรียนต้องจดคำอธิบายจากกระดานด้วยความเร็วเสียง แต่การคูณมันยากและจะสอนนักเรียนยังไงดี ต้องใช้รางวัลเข้าล่อ เป็นการแก้ปัญหาที่ประสบความสำเร็จโลด ได้เวลาดูคะแนนสอบแล้ว ตายแล้ว จอนนี่ติด F เฟรนช์ฟรายเหรอ ที่นี้ก็แก้คะแนนได้แล้ว แจ๋วไปเลย ส่วนห้องเรียนคนรวยๆได้ F ไปก็ไม่น่าอายหรอก จริงๆแล้วทุกคนต่างอยากได้เค้กแสนอร่อยเกรด F กันทั้งนั้น ก็ต้องระวังเพื่อนๆจอมหิวโหยไว้ให้ดี ข้าวกลางวันของเมลหรูยังกับกินในร้านแพงๆ ในมื้อเดียวกันนั้นลีอาก็ต้องเตรียมแซนด์วิช ลอปสเตอร์เผาและมะนาว ลีอาอยากกินของแปลกๆบ้าง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร การปรบมือของนางไม่เห็นได้ผลเลย ไม่เหมือนกับเมล ลีอาระวังหน่อยถ้าจะขอพรอะไรให้ตัวเอง ถึงเวลาทานขนมในช่วงเบรก แต่ว่ากล่องใส่ขนมของลีอากลับโบเบนะสิ
อืม
เอาล่ะ อย่างน้อยถุงชาอันเก่าก็ใช้ได้ ไม่เลว เป็นคนรวยนี่ดีเนอะจะถอยอะไรก็ได้ส่วนนักเรียนก็ไม่ยอมให้นางได้กินอย่างสงบ เพียงโทรไม่กี่วินักเรียนก็ happy ว้าวไอติมยักษ์ทั้งโอริโอและสนิกเกอร์และวิปครีม
อืม
จะมีอะไรอร่อยกว่านี้อีกล่ะ สาวเมลคนรวยเริ่มมื้อเช้าบนเตียง และก็มีช่างแต่งหน้ามือโปรคอยดูแล ถึงเวลาทำงาน ส่วนลีอาถังแตกตรวจข้อสอบทั้งคืนและยังแอบหลับก่อนเริ่มสอนอีก ลีอาลืมเปลี่ยนชุดก่อนมาสอนเหรอ พวกนักเรียนต่างพากันชอบใจ อยากรู้แล้วสิว่าในล็อกเกอร์ของครูจะมีอะไรของลีอาเต็มไปด้วยหนังสือเรียน และของเมลล่ะล็อกเกอร์เปิดด้วยระบบสแกนนิ้ว เดี๋ยวนะมีหนังสือเหมือนกันไม่สิมันคือเซฟเก็บเงินชัดๆ มีอะไรสนุกไปกว่าการแกล้งครูคนโปรด แต่เจนลืมไปว่าเมลมีบอดี้การ์ดส่วนตัว เรียบร้อยหรือไม่ นางหวังพึ่งเพื่อนร่วมชั้นไม่ได้เลย ต้องโดนลงโทษอย่างสาสม นักเรียนของลีอาก็เตรียมการแกงแบบเดียวกันไว้ แต่นางกลับไม่สะทกสะท้านกับการกระทำของนักเรียน ที่นี้โปสเตอร์ก็ติดผนังได้อย่างเป๊ะๆ อะไรสำคัญกว่าระหว่างเงินและความรู้ เป็นคำถามที่มักเถียงกันสนั่นของบรรดาคุณครู สำหรับนักเรียนมีทั้งสองอย่างถือว่าประสบความสำเร็จจ้า